เจ้าเรื่อง Rare Earth เนี่ยคือเราเราลงนาม
ครับ
เอ็ม โอ ยู ตรงเนี้ยหมายถึงว่า
อืม
หมายถึงว่าของไทยเนี่ยทรัพยากรของไทยต้องให้สหรัฐหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ครับ ครับ คือณวันนี้เนี่ยการลงนามตรงนี้ยังไม่ได้บอกยกทรัพยากรอะไรให้สหรัฐเป็นเรื่องการมาพัฒนา
เออ ครับ
นะครับในอุตสาหกรรมตรงนี้ร่วมกันนะครับ แต่ต้องบอกว่านี่ก็คือข้อตกลงนะครับซึ่งไม่ใช่ผูกมัดอะไรต่างๆที่เราต้องไปทำตามทั้งหมด
อือฮึ อาจารย์นิยามว่าพัฒนาร่วมกันหน่อยมันมันมีอะไรบ้างอ่ะ
ครับ พัฒนาร่วมกันเช่นอาจจะศึกษาวิจัย
เออ ครับ
นะครับ อาจจะเป็นการลงทุน อาจจะเป็นเรื่องอุตสาหกรรมนะครับที่มาทำเหมือง Rare Earth อะไรต่างๆเหล่านี้ แต่อย่าลืมว่า Rare Earth เนี่ยก็เป็นประเด็นที่ทั่วโลกก็จับตาทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมผลกระทบนะครับ เรื่องของสารเคมีอะไรแม้ทั้งภาคเหนือประเทศไทยเนี่ยที่ได้รับผลจากเหมือง Rare Earth จากประเทศจีนเนี่ยนะครับก็ก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่เลยสารเคมีต่างๆนะแล้วก็ในขณะเดียวกันเรื่องสิทธิมนุษยชนต่อเรื่องของ
ครับ อืม
Rare Earth หลายพื้นที่ก็มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนในโลกนะครับ เพราะอันนี้ก็คือประเด็นที่เราต้องต้องตระหนักเหมือนกันนะว่าถ้าเราคิดจะพัฒนาร่วมกันเหล่านี้ก็ต้องไม่ให้ไปกระทบต่อมาตรฐานในทางระหว่างประเทศเหล่านี้ที่จะทำให้ท้ายสุดก็กลายเป็นเงื่อนไขที่ทำให้เราเสียเปรียบนะฮะ
ครับ อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าเราลงนามแล้วว่าเราต้องยกทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาไม่ใช่นะครับ เราก็ต้องมีกระบวนการต่างๆเราเองเหมือนกัน
ครับ
นะแต่แน่นอนว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันเพราะเขาก็มีหลากหลายมิตินะครับ
อืม ครับ
ถึงเราจะบอกว่าเขาบังคับเราไม่ได้แต่เขาก็มีมิติอื่นที่กดดันเราได้เหมือนกัน
อืม
เพราะนั้นเนี่ยก็ต้องมีความระมัดระวังในการที่ต้องดำเนินการหลังจากนี้นะเช่นอาจจะต้องมีเรื่องของคณะทำงานนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับผลจากตรงนี้นะครับหรือแม้กระทั่งการศึกษาอะไรต่างๆที่จะสนับสนุนการตัดสินใจต่อเรื่องนี้ต่อไปในอนาคตด้วย
ครับ ครับ คือคือพอเราศึกษา เอ็ม โอ ยู Rare Earth ตรงเนี้ย
ครับ
เอ็ม โอ ยู Rare Earth ไทยสหรัฐเนี่ยมันมันค่อนข้างหลวมมากนะมันไม่ได้มีอะไรผูกมัดระหว่างกันแล้วทำไมเขาต้องมาทำจับไม้จับมือลงนามอะไรกับเราอาจารย์
ครับ ครับ อืม คือตรงนี้เนี่ยมันเป็นเพราะผลจากเศรษฐกิจระหว่างประเทศด้วยนะครับอย่าลืมว่าในระยะหลังเนี่ยเรื่องของดิจิตอลเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์นะมันกลายเป็นโลกในสมัยปัจจุบันที่เราอยู่นะครับเพราะฉะนั้นไอ้โลกดิจิตอลโลกอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้จำเป็นที่ต้องอาศัยบรรดาเรื่องของวัตถุดิบที่จะมาผลิต
เออ ครับ อืม ครับ
นะเช่น Rare Earth เนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์โทรศัพท์มือถือเครื่องบินอาวุธยุทโธปกรณ์หรืออะไรต่ออะไรต่างๆสารพัดเหล่านี้เครื่องมือทางการแพทย์ด้วยอะไรเหล่านี้นะครับมันก็เลยกลายเป็นเรื่องของสินค้ายุทธภัณฑ์ นะคือเป็นสินค้าที่มีความหมายทั้งเศรษฐกิจและทั้งในเรื่องความมั่นคง
ครับ เออ
นะเพราะเป็นสินค้ายุทธภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยแน่นอนละครับทุกประเทศก็ต้องระมัดระวัง
ครับ
นะแล้วก็ต้องพยายามแสวงหาผลประโยชน์ตรงนี้ซึ่งปัจจุบันจีนคือผู้ผลิต Rare Earth มากที่สุดในโลกนะสหรัฐอเมริกานั้นก็ยังอยู่ประมาณลำดับสามนะฮะ
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่เขาจะต้องพยายามแสวงหาพันธมิตรร่วมกันเนี่ยเพื่อที่จะถ่วงดุลอำนาจกับจีนเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่สหรัฐอเมริกาเองเขาก็พยายามทำตรงนี้
อืม
นะครับดังนั้นพันธมิตรร่วมกันตรงนี้ก็เลยเป็นประเทศหลายๆประเทศในเอเชียนะครับไทยเราผลิตได้อันดับห้าของโลก
อืม
นะครับออสเตรเลียเข้าใจว่าอันดับสี่นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ครับ
อ่าแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็อย่าลืมว่าอีกประเทศหนึ่งที่อยู่ติดกับเราคือพม่า นะครับก็ผลิตได้เข้าใจว่าอันดับสองอันดับสามของโลกอะไรประมาณนี้
ก็คืออันดับต้นๆของโลกในภูมิภาคนี้
ต้นๆของโลกเลยเนี่ยแหละครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่สหรัฐเขาก็เลยให้ความสำคัญนะเพราะเขาเองยังเป็นรองจีนอยู่ในเรื่องเหล่านี้นะครับและลืมว่าสินค้าของสหรัฐนั้นเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นสินค้านวัตกรรม
อา ครับ ครับ
นะครับเป็นสินค้าเทคโนโลยีซึ่งต้องอาศัย rare earth ทั้งนั้นนะครับนะไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถืออุปกรณ์ทางอวกาศดาวเทียมยานอวกาศต่างๆเหล่านี้ต้องอาศัยเหล่านี้ทั้งนั้นนะครับเครื่องบินอะไรแบบนี้ดังนั้นเขาก็เลยต้องพยายามที่จะแสวงหาพันธมิตรเหล่านี้เพื่อที่จะถ่วงดุลกับจีนเหมือนกัน
อือฮึ ครับ
นะเพราะถ้าสุดท้ายเกิดสงครามการค้าระหว่างกับสหรัฐกับจีนที่เข้มข้นมากขึ้นเนี่ยแล้ววันหนึ่งจีนบอกว่า
ไม่ส่งออกแล้ว
ไม่ส่งออกละ
เออ
อะไรจะเกิดขึ้นกับสหรัฐนั่นคือสิ่งนี้ก็กังวลเหมือนกันเขาจึงต้องแสวงหาพันธมิตรเหล่านี้นะครับเพื่อสำรองเอาไว้
ครับ อืม ครับ
ครับ